ประวัติท่านท้าวเวสสุวรรณ สารานุกรมไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถาน เล่มที่สาม หน้า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า กล่าวถึงท้าวกุเวร หรือท้าวเวสสุวรรณไว้ว่า กุเวร ท้าวพระยายักษ์ ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ มียักษ์ และคุยหกะ หรือยักษ์ผู้เฝ้าขุมทรัพย์เป็นบริวาร ท้าวกุเวรนั้นบางทีก็เรียกว่า ท้าวไวยสรวรรณ หรือเวสสุวรรณ ภาษาทมิฬเรียกกุเวรว่า กุเปรัน ซึ่งมีเรื่องอยู่ในรามเกียรติ์ว่า เป็นพี่ต่างมารดาของทศกัณฐ์ และทศกัณฐ์ไปแย่งบุษบกของท้าวกุเวรไป ท้าวกุเวรมีรูปร่างพิการ ผิวขาวมีฟันแปดซี่ และมีขาสามขา ภาพท้าวเวสสุวรรณ จึงมักเขียนท่ายืนแยงแย ถือไม้กระบองยาว อยู่ระหว่างขา เมืองท้าวกุเวร ชื่อ อัลลกาอยู่บนเขาหิมาลัย มีสวนอุทยานอยู่ไหล่เขา แห่งหนึ่ง ของเขาพระสุเมรุ ชื่อว่า สวนใจตรส หรือมณฑร มีพวกกินนอนและคนทันเป็นผู้รับใช้ ท้าวกุเวรเป็นโลกบาลประจำทิศเหนือ ท้าวกุเวรสถิต อยู่บนยอดเขายุคนธร อีสานราชธานี มีสะโกธานีใหญ่หนึ่งสะ ชื่อธรณี กว้างห้าสิบโยชน์ มีน้ำดานดาดไปด้วยประทุมชาติและคลาคล่ำไปด้วยหมู่สัตว์น้ำต่างพันธุ์ ขอบสะมีมณฑป ชื่อ ภัคลวดีกว้างใหญ่สิบสองโยชน์ สำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ปกคลุมด้วยเครือเถาพระควดีละดาวัน ซึ่งมีดอกออกสะพรั่งห้อยย้อยเป็นพวงผูณสถานที่นี้ เป็นสโมสรสถานของเหล่ายักษ์บริวาร และยังมีนครสำหรับเป็นที่แปรเทพยสถานอีกสิบแห่ง ท้าวกุเวรมียักษ์เป็นเสนาบดีสามสิบสองตน ยักษ์รักษาพระนครสิบสองตน ยักษ์เฝ้าประตูนิเวศสิบสองตน และยักษ์ที่เป็นทาสเก้าตน นอกจากนี้ ยังมีกล่าวว่าท้าวเวสสุวรรณ ยังมีกายสีเขียว สันฐานสูงสองขาวุธ หรือประมาณสองร้อยเส้น มีอาวุธเป็นกระบอง มีพาหนะ คือช้าง ม้า รถ บางทีปราสาทอาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาค ดำรงอิสริยยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์ มีบริวารแสนโกฏถือโล่แก้ว ประพานหอกทอง ลัทธิความเชื่อของพราหมณ์ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรนั้น ศาสนาพราหมณ์ถือว่าเป็นเทพองค์เดียวกัน โดยที่ศาสนาพราหมณ์นั้นกล่าวถึงเทพผู้พิทักษ์รักษาโลกมนุษย์ หรือท้าวโลกบาลประจำทิศต่างๆด้วยกันแปดทิศ คือพระอินทร์ประจำทิศบูรพา หรือทิศตะวันออก พระเพลิงประจำทิศอาคเนย์ หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ พระยมประจำทิศทักษิณหรือทิศใต้ พระอาทิตย์ประจำทิศหรดี หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ พระพิรุณประจำทิศประจิม หรือทิศตะวันตก พระพายประจำทิศพายัพ หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พระจันทร์ประจำทิศอีสาน หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ และท้าวกุเวรประจำทิศอุดร หรือทิศเหนือ บางตำนานกล่าวถึงประวัติของท้าวเวสสุวรรณไว้ว่า ทรงเป็นโอรสของพระวิสรวิสุมณีกับนางอิทาวิทา แต่ในมหาภารตะกล่าวว่าเป็นโอรสของพระปุรัต ซึ่งเป็นบิดาของพระวิสรวัตรกล่าวว่า ด้วยเหตุที่ท้าวกุเวรใฝ่ใจกับท้าวมหาพรหม เป็นเหตุทำให้บิดาโกรธ จึงแบ่งภาคเป็นพระวิสวรัต หรือมีนามหนึ่งว่าเปาลัสตยม ซึ่งรามเกียรติ์ไทยเรียกว่าลัสเตียน ท้าวลัสเตียนหรือพระวิสวรัต ซึ่งเป็นภาคหนึ่งของพระวิสรวิสุมณีนั้นได้นางนิกสา บุตรีท้าวสุมาลี รักษาเป็นชายา มีโอรสด้วยกันคือทศกัณฐ์ กุมภกันพิเภก และนางสัมมนักขา ดังนั้นท้าวกุเวร จึงเป็นพี่ชายต่างมารดาและร่วมบิดาเดียวกันกับทศกัณฐ์ เหตุที่ท้าวกุเวรผิดใจกับผู้เป็นพ่อ เพราะไปฝักใฝ่กับท่านท้าวมหาพรหมซึ่งเป็นเทวดา ทำให้ผู้เป็นพ่อ คือพระวิสรวิสุมณีโกรธ เพราะถือทิฏฐิว่า ตนเป็นยักษ์ที่เป็นเทวดาต่ำสักกว่าไม่ควรไปยุ่งกับเทวดาที่บนสวรรค์ชั้นสูงกว่า เห็นคนอื่นดีกว่าพ่อของตน ก็เลยแบ่งภาคออกไปมีเมียใหม่และลูกใหม่ ท้าวกุเวรมีใจฝักใฝ่กับท้าวมหาพรหมนั้น เป็นเพราะท้าวกุเวรนั้นต้องการบำเพ็ญตบะบารมี หรือสร้างสมคุณงามความดี ด้วยการเข้าฌานและบำเพ็ญทุกขกิริยา นานนับพันปี จนท่านท้าวมหาพรหมโปรดปรานประทานบุษบกให้ อันบุษบกนี้หากใครได้ขึ้นไปแล้ว สามารถล่องลอยไปไหนมาไหนได้ตามที่ใจตนต้องการ เดิมทีนั้นท้าวกุเวรครองกรุงลงกา ซึ่งมีพระวิษณุกรรมเป็นผู้สร้างให้ แต่นางนิกสาได้ยุยงให้ทศกัณฐ์ชิงกรุงลงกามาจากท่านท้าวกุเวร ทั้งยังชิงเอาบุษบกอันพระพรหมได้ประทานให้แก่ท้าวกุเวรมาด้วย ดังที่ได้บอกเอาไว้แล้วว่า บุษบกนี้สามารถลอยไปไหนมาไหนได้ดังใจนึก แต่มีข้อห้ามมิให้หญิงที่ถูกสมภาสซึ่งคือการอยู่ร่วมประเวณีจากชายสามคนนั่ง ซึ่งต่อมานางมณโฑได้บุษบกจึงไม่สามารถที่จะลอยไปไหนมาไหนได้อีกเลย สำหรับนางมณโฑแต่เดิมเป็นนางฟ้าที่พระอิศวรประทานให้กับทศกัณฐ์ ต้องกลายมาเป็นหญิงสามผัว โดยเหตุที่ว่า เมื่อทศกัณฐ์ได้รับตัวนางมณโฑจากพระอิศวรมาแล้ว ก็อุ้มพานางเหาะกลับมายังกรุงลงกา ขณะที่เหาะข้ามมาระหว่างทาง ได้เหาะข้ามเมืองขีดขินซึ่งมีพาลีเป็นเจ้านคร พาลีโกรธที่ทศกัณฐ์บังอาจอุ้มหญิงสาวเหาะข้ามหัวโดยไม่เกรงใจ จึงเหาะขึ้นไปรบกับทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์สู้ไม่ได้เพราะพาลีได้รับพรจากพระอิศวรว่า หากรบด้วยผู้ใด ศัตรูผู้นั้นจะมีกำลังลดลงครึ่งหนึ่ง หรือมีความสามารถลดน้อยกว่าเดิมครึ่งหนึ่ง เมื่อทศกัณฐ์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ จึงถูกพาลีแย่งชิงเอานางมณโฑไปเป็นมเหสี ต่อมาเมื่อพาลีคืนนางมณโฑให้กับทศกัณฐ์แล้ว เมื่อตอนที่หงน้ำทิพย์ หนุมานได้เข้าไปทำลายพิธีโดยปลอมตัวเป็นทศกัณฐ์ แล้วร่วมสังวาสกับนางมณโฑนางมณโฑจึงเป็นหญิงที่ผ่านการสมภาสชายมาแล้วสามคน คือพาลี ทศกัณฐ์ และหนุมาน เมื่อทศกัณฐ์ได้นางมณโฑขึ้นนั่งบุษบกนี้ ทีหลังบุษบกก็ไม่ลอยไปไหนมาไหนได้ตามต้องการเหมือนเก่า ครั้นเมื่อท้าวกุเวรต้องเสียกรุงลงกาไปแล้วท้าวมหาพรหมท่านก็สร้างนครให้ใหม่ชื่อว่าอลกาหรือประภา อันตั้งอยู่ที่เขาหิมาลัย มีสวนชื่อเจตัด อยู่บนเขามัทรคีรีอันเป็นกิ่งแห่งเขาพระสุเมน บางประวัติก็ว่าท้าวกุเวรอยู่ที่เขาไกรลาศ ซึ่งพระวิษณุกรรมเป็นผู้สร้างให้ ท้าวกุเวรมีม้าสีขาวเป็นพาหนะ มีมเหสีนามว่า จารวีหรือฤทธี มีโอรสสององค์ชื่อ มณีรีบหรือวันกวี กับนุนกุพลหรือมยุราช มีธิดาหนึ่งองค์ชื่อ มีนากสี ในรามเกียรติ์กล่าวว่า ท้าวกุเวรทรงเป็นบิดาขันธมาศนายทหารของพระราม ความเชื่อตามพระพุทธศาสนา ได้กล่าวถึงท้าวโลกบาล หรือท้าวจตุโลกบาล หรือท้าวจตุมหาราช หรือท้าวมหาราชทั้งสี่ได้แก่ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ประจำทิศอุดร ทิศเหนือ ท่านท้าวทัตตรสประจำทิศบูรพา ทิศตะวันออก ท่านท้าววิรุฬหก ประจำทิศทักษิณ ทิศใต้ ท่านท้าววิรูปักษ์ประจำทิศประจิม ทิศตะวันตก ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งขุมทรัพย์เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง รักษาสมบัติของเทวโลก ทั้งเป็นเจ้านายปกครองดูแลพวกยักษ์ ภูตผีปีศาจทั้งปวง ในคัมภีร์เทวภูมิกล่าวไว้ว่า ท้าวเวสสุวรรณ ได้บำเพ็ญบารมีมาหลายพันปี รับพรจากพระอิศวรพระพรหมให้เป็นเทพแห่งความร่ำรวย หน้าที่ของท้าวเวสสุวรรณมีมากมาย เช่นการดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองแก่ผู้นั่งสมาธิ ปฏิบัติพระกรรมฐานเป็นต้น ในคัมภีร์โบราณได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร ภูมิที่อยู่ต่อจากมนุษย์ขึ้นไปมีเทวดาผู้เป็นใหญ่เป็นมหาราชอยู่สี่องค์ คือ หนึ่ง ท้าวทัตตรสอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครอง คนทันเทวดา สอง ท้าววิรุฬหก อยู่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครอง ลาวกุมพันเทวดา สาม ท้าววิรูปักษ์ อยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครอง นาคะเทวดา สี่ ท้าวกุเวนหรือท้าวเวสสุวรรณ อยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครองยักษ์เทวดา มหาราชทั้งสี่นี้เป็นผู้รักษามนุษยโลก หรือเรียกว่าท้าวจตุโลกบาล ซึ่งมีสถานที่ปกครองตั้งแต่ตอนกลางของเขาสิเนรุ ลงมาจนถึงมนุษย์โลก มีอาณาเขตแผ่ออกไปจดขอบจักรวาล เทวดาทั้งหลายที่อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกาภูมินี้ ทั้งหมดเป็นบริวารภายใต้อำนาจของมหาราชทั้งสี่ เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิแล้ว ห้าสิบ ปีในภูมิมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิ เทวดาที่อยู่ชั้นจาตุมหาราชิกา ประกอบไปด้วย หนึ่ง ปัปพัตตถเทวดา เทวดาที่อาศัยอยู่ที่ภูเขา สอง อากาสัตถเทวดา เทวดาที่อาศัยอยู่ในอากาศ สาม ขิทธาปโทสิกเทวดา เทวดาที่มีความเพลิดเพลินในการเล่นกีฬาจนลืมกินอาหารแล้วตาย สี่ มโนปโทสิกเทวดา เทวดาที่ตายเพราะความโกรธ ห้า สีตวลาหกเทวดา เทวดาที่ทำให้อากาศเย็นเกิดขึ้น หก อุณหวลาหกเทวดา เทวดาที่ทำให้อากาศร้อนเกิดขึ้น เจ็ด จันทิมะเทวปุตตเทวดา เทวดาที่อยู่ในพระจันทร์ แปด สุริยะเทวปุตตะเทวดา เทวดาที่อยู่ในพระอาทิตย์ เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกานี้มีอยู่ตั้งแต่กลางเขาสิเนรุ จนกระทั่งถึงพื้นดินที่มนุษย์อาศัยอยู่ มีชื่อเรียกตามที่อยู่ที่อาศัยดังนี้ อยู่บนพื้นดินเรียกว่าภูมิมัทธเทวดา อยู่บนต้นไม้เรียกว่ารุกขเทวดา อยู่ในอากาศ เรียกว่าอากาสัตถเทวดา เทวดาที่อาศัยอยู่ตามสถานที่ต่างๆ เช่นภูเขา แม่น้ำ มหาสมุทร ใต้พื้นดิน ตามบ้านเรือน ซุ้มประตู เจดีย์ ศาลา เรียกว่าภูมิมัทธเทวดา ท้าวมหาราชทั้งสี่จะอยู่ตอนกลางรอบเขาสิเนรุ มีปราสาทเป็นวิมานของตนเอง สำหรับเทวดาอื่นที่ไม่มีวิมาน ก็ต้องไปอาศัยอยู่ตามสถานที่ดังกล่าวข้างต้น โดยถือเอาสถานที่นั้นเป็นวิมานของตน รุกขเทวดาที่มีวิมานนั้น จะเอาวิมานตั้งอยู่บนยอดไม้ ส่วนเทวดาที่ไม่มีวิมานของตน ก็จะอาศัยอยู่บนคบไม้หรือกิ่งก้านของต้นไม้ จะเห็นได้ว่าท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณนั้น ท่านเป็นเทพที่สำคัญยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง ที่พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าท่านท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์เลยทีเดียว ตามวัดวาอารามต่างๆ จะมีรูปปั้นยักษ์หนึ่งตนบ้าง สองตนบ้าง ยืนถือกระบองค้ำพื้น ส่วนมากจะมีสองตนเฝ้าอยู่หน้าประตูโบสถ์หรือวิหารที่เก็บของอันมีค่า มีพระพุทธรูปและโบราณสมบัติล้ำค่าของทางวัดบรรจุอยู่ด้านละหนึ่งตน หรือไม่ก็บริเวณลานวัด หรือที่ที่มีคนผ่านไปมาแล้วเห็นได้โดยง่าย บ้างก็สร้างเอาไว้ในวิหารหรือศาลาโดยเฉพาะก็มี ซึ่งยักษ์เหล่านั้นถ้าเป็นตนเดียวก็จะหมายถึงรูปเคารพของท้าวเวสสุวรรณ แต่ถ้าเป็นสองตนก็จะเป็นบริวารของท่านท้าวเวสสุวรรณคอยทำหน้าที่ปกปักรักษาดูแลบริเวณวัด
ใจจะบอกบอกบอกใจเขาจะมีศาสนพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาด้วยนำพาท่านจะหมดเคราะห์ตกคนต้องคนไทยได้เลย